โมโนกับหุ้นแจ๊สจับมือกันพุ่งเลยนะคะ เนื่องจากว่าได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า หุ้นโมโนวันนี้เนี่ยบวกขึ้นไป 13%ค่ะทุกคนราคานี้ถูกหรือแพงอย่างไรมาดูคลิปนี้กันนะคะ และจากเมื่อวานนี้ที่ทางแจ๊สได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและ FA คัพอังกฤษแต่เพียงผู้เดียวโดยจะเริ่มในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เป็นต้นไป ครอบคลุมทั้งในประเทศไทย ลาว และประเทศกัมพูชา และได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น Advanced ค่ะ การถ่ายทอดสดในครั้งนี้เนี่ยจะใช้ช่องของทาง AIS Plus และก็ Mono Max ทีนี้ถามว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยราคาเหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตรวมไปถึง เรามีข้อมูลหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย รวมไปถึงหุ้นญี่ปุ่นอเมริกาและก็เวียดนามทำข้อมูลไว้ให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่ไอทำไว้ได้เลย ในช่องทางของ SBI Thai Online ค่ะ เอาละค่ะถ้าถามว่าราคาตอนนี้เนี่ยถูกหรือแพงอย่างไรนะคะ เรามาดูราคาเหมาะสมที่นักวิเคราะห์ให้ไว้กันค่ะ
และจากราคาเหมาะสมของ IAA Consensus หุ้นโมโนเนี่ยมีราคาเหมาะสมเฉลี่ยอยู่ที่1บาท45 สตางค์ค่ะ จากราคาณวันที่ 24 เมษายนที่ปิดไปที่ราคา1บาท42 สตางค์บวกขึ้นมาได้ถึง 13.16%เนี่ยก็เกินราคาเป้าที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ไปเรียบร้อยค่ะ ทางด้านของหุ้นแจ๊สเนี่ยปิดบวกขึ้นมาได้ถึง 7.89%ปิดไปที่ราคา1บาท64 สตางค์ ราคาเหมาะสมเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์ให้ไว้อยู่ที่1บาท97 สตางค์ ก็มีupside เหลือจากตอนนี้เนี่ย 20%เลยค่ะ ส่วนทางด้านของ Advance ปิดไปที่ราคา 280 บาท ติดลบ 1.06%นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำให้ buy โดยราคาเหมาะสมเฉลี่ยจะอยู่ที่ 304.59 บาท และถ้าเทียบราคาปัจจุบันกับ upside ที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ก็เหลือ upside ให้เราได้ลุ้นกันราวๆ 8%ค่ะ
สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นการชี้นำนะคะ เป็นการอัปเดตข่าวสารให้เท่านั้นค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ หากใครที่อยากจะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นสามารถเข้าไปเปิดพอร์ตกันได้ค่ะ ที่ลิงก์ใต้ description คลิปนี้ หรือว่าจะไปดูที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ จะมีลิงก์ bio แปะไว้อยู่นะสำหรับใครที่บอกว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ